ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเรา Chip and Drip วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ SUV ขนาดเล็กที่กำลังเป็นกระแสมาแรงที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า กับ Toyota SUV Mini รุ่นใหม่ล่าสุดรถคันนี้ไม่ได้มาเพียงแค่ขนาดที่กระทัดรัดเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมกับดีไซน์ล้ำยุคฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ และเทคโนโลยีอัจฉริยะที่จะเปลี่ยนนิยามของคำว่า รถยนต์ขนาดเล็ก ไปโดยสิ้นเชิง Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบห้า เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสไตล์ที่ทันสมัย ความสะดวกสบายและความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจรถคันนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานในเมืองที่แออัด แต่ยังคงให้ความรู้สึกมั่นใจแบบ SUV ที่สามารถเดินทางไกลได้สบายการเปิดตัวของรุ่นนี้สร้างกระแสความสนใจอย่างมากในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ผู้บริโภคเริ่มหันมามองหารถที่มีขนาดกระทัดรัดแต่ยังให้ประสิทธิภาพเต็มที่ ดีไซน์ภายนอกของ Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของรถรุ่นนี้ ตัวถังสีเทาเงาวาว Glossy Grey ช่วยเสริมลุคหรูหราทันสมัยขับเน้นเส้นสายของตัวรถที่โค้งมนแต่ยังคงความแข็งแกร่งในแบบ SUV ไฟหน้า เลดดีไซน์เรียวเฉียบพร้อม Daytime Running Light ที่ถูกออกแบบอย่างมีเอกลักษณ์กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ Toyota รุ่นใหม่ทำให้ด้านหน้าของรถดูโดดเด่นและล้ำยุค ยิ่งเมื่อรวมกับล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษและการตกแต่งโครเมียมในบางจุด ยิ่งทำให้ภาพรวมของรถดูพรีเมียมไม่แพ้ SUV รุ่นใหญ่เลยทีเดียว ด้านข้างของตัวรถเน้นเส้นสายที่คมชัดและเสริมด้วยความโฉบเฉี่ยวของเสาซีที่ลื่นไหลเสริมด้วยหลังคาที่ลาดเล็กน้อยให้ความรู้สึกสปอร์ตและล้ำยุค เมื่อมองจากด้านหลังไฟท้ายแบบเลดเชื่อมต่อกันด้วยเส้นคาดโครเมียม หรือในบางรุ่นอาจจะเป็นไฟแถบยาวที่เชื่อมระหว่างซ้ายขวา ล้ำสมัยมากบั้นท้ายรถถูกออกแบบมาให้ดูแข็งแรง แต่ไม่เททับพร้อมกันชนหลังที่กลมกลืนและเสริมความปลอดภัยด้วยเซ็นเซอร์ถอยและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ภายในห้องโดยสารของ Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบห้า นั้นบอกได้เลยว่า เหนือความคาดหมายสำหรับรถใน segment นี้เริ่มจากการตกแต่งด้วยโทนสีเข้มผสมวัสดุคุณภาพสูง เช่นหนังเทียมเย็บตะเข็บพรีเมียมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต พร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิตอลเต็มระบบแบบ floating ขนาด สิบถึงสิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางที่คมชัดไม่แพ้รถหรู รวมไปถึงระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้อย่างอิสระ เบาะนั่งถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดี แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่พื้นที่วางขากว้างกว่าที่คาดไว้ พร้อมเบาะหลังที่พับได้ในอัตรา หกสิบต่อสี่สิบ ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะกับการเดินทางทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ระบบสตาร์ทแบบ Push Start และกุญแจอัจฉริยะ Smart Entry ทำให้การเข้าออกสะดวกสบายอย่างมาก ในด้านสมรรถนะ Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังที่เน้นความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คาดว่าในประเทศไทยจะมีทั้งรุ่นเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ และรุ่นไฮบริดใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุดจาก Toyota Motor Corporation ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าพร้อมเกียร์ ซี วี ที ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล รองรับการใช้งานทั้งในเมืองที่ต้องการความประหยัด และขับทางไกลที่ต้องการความเสถียร ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าให้มาแบบครบครัน ทั้งระบบ Toyota Safety Sense เช่นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน กล้องมองรอบคัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและถุงลมนิรภัยรอบคันเรียกได้ว่าเป็นรถเล็กที่ให้ความปลอดภัยเหมือนรถใหญ่ ราคาจำหน่ายของ Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเบื้องต้น และอาจจะสูงถึง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นไฮบริดตัวท็อปพร้อมระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบ ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีหรือความปลอดภัยถือว่าคุ้มค่าและน่าจับตามองอย่างยิ่ง Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ขนาดเล็กที่มีความหรูหราและฟังก์ชันครบถ้วน ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและครอบครัวเล็กๆ ได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือออกทริปเดินทางไกล ก็ให้ความมั่นใจในทุกเส้นทางรถรุ่นนี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเร็วๆนี้ และคาดว่าจะสร้างยอดขายถล่มทลายในตลาดอย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบรถคันนี้หรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ SUV รุ่นใหม่ ไม่ยมกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง Chip and Rip ของเราด้วยนะครับ ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ ค่ะ